พี่เบสพี่เบสลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถที่เต็นท์เราได้ไหม
ออกได้สิ เรามีตั้ง สิบหก สาขาทั่วไทยนะ
สิบหก สาขาเลยเหรอคะ
ใช่
มีสาขาอะไรบ้างพี่
อ่ะ ภาคกลางนะ สาขาสำนักงานใหญ่ที่นี่ เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์พระพุทธบาท
อืม
สระบุรี สาขาวัดเชิงเขา
เชิญเขา
สาขาท่าเรือพัทยา สาขาลพบุรี
มีภาคไหนอีกอะพี่
ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
เชียงใหม่ ลำปาง
พี่เบสแล้วอย่างโซนอีสานนะมีบ้างไหม
โอ้โห โคตรเยอะเลย เริ่มไล่ให้ฟังเลยแล้วกันนะ อุดร บึงกาฬ อุบลแยกหัวสนามบิน อุบลแยกตลาดเจริญศรี สาขาศรีสะเกษอำเภออุทุมพร สาขาสุรินทร์ สาขาใหญ่เลยอยู่ตรงแยกดูโฮม ติดกับไทยวัสดุ สาขาสังขะเปิดใหม่อยู่ที่อำเภอสังขะ แล้วก็สาขาปราสาท ต่อไปก็ไปที่บุรีรัมย์นะคะ อยู่ติดกับไทยวัสดุอีกเหมือนกัน location ของเราหาง่ายมาก สาขาโคราชจอหออยู่ตรงข้ามกับศูนย์ฮุนได
น้องครีมรู้ไหมจ๊ะว่าร้านเราอ่ะมีบริการสมาร์ทชัวร์ด้วยนะ สมาร์ทชัวร์คืออะไรก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ บนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทั่วประเทศไทยนาน หนึ่ง ปีเนาะสมาร์ทชัวร์มีอะไรมั่งก็คือ หนึ่ง มีฟรีบริการรถยก หนึ่ง ปี ฟรีบริการด้านการเปิดประตูรถฉุกเฉิน ฟรีบริการค่าบริการเติมน้ำมันฉุกเฉินเนาะแล้วก็จะมีฟรีบริการจัมป์แบตเตอรี่ แถมยังมีบริการเปลี่ยนยางอะไหล่อีกนี่เห็นไหมนะเห็นไหมคะว่าเรามีอะไรดีมากสำหรับลูกค้าเนาะมีอะไรดีๆ คือสมาร์ทชัวร์นั่นเองเนาะมีที่ไหนก็คือที่นี่ที่เดียวเบนซ์คาร์เซ็นเตอร์จ้า